สวัสดีครับ มาพร้อมหนุ่มภูพานนะพี่น้องเนาะ เมื่อนี้ว่าได้ไปหาปลาพี่น้อง เข้าเมืองครับ ตอนนี้อยู่ มารีนาเนาะพี่น้อง เมืองครับเดี๋ยวแพนกล้องให้เบิ่งนะ ทุกคนก็ที่รู้ดีครับนี่เรือ สิงคโปร์เนาะพี่น้อง มองเที่ยวเขา เดี๋ยวจะถ่ายเบิ่งนะพี่น้องเนาะ เพิ่งมาฮอดพี่น้อง ครับเดี๋ยว แพนกล้องให้เบิ่งพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ถ่ายเบิ่งคนกำลังหลายครับพี่น้อง เดี๋ยวจะขึ้นไปทางสะพานพี่น้อง ทางเขาขึ้นมี ย่างไปนำกันพี่น้อง ย่างเที่ยวโดนๆเข้าเมืองเนาะพี่น้องเนาะ มาหลายปีแล้วก็บ่ทันมาจากเที่ยวหม่องนี้ พี่น้อง หม่องเขาจัดงานวันศาสตร์นี่ครับ เอิ้นมื้อฮื้อนี่มั้ง วันอังคารครับวันศาสตร์ คนหลายพี่น้อง คนก็หลายพี่น้อง หม่องเที่ยวเขา ในเมืองครับ นี่ครับเรือ โดนๆมาเที่ยวนะพี่น้องเนาะมาถ่ายให้เบิ่ง นี่ครับมองเวทีเขา เขาแสดงมาเลย ม้วนเขาเล่นแต่เมื่อคืนนี่แหละบ่พี่น้อง เมื่อคืนนี่เขาก็จุดพลุ โอ้เรือพี่น้อง แล้วกลางคืนก็จะมุงามครับพี่น้อง นี่ ชมบรรยากาศพี่น้องครับแดดครับพี่น้องแดดฮ้อน ครับสิงสา สิงสาใหญ่ โอ้ปลาพี่น้องปลา ปลามีแต่ตัวใหญ่ๆยามคืนสิเป็นตะเบิงนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้มีโอกาสเข้ามาเที่ยว มาอยู่นี่ก็หลายปีแล้วพี่น้องบ่ได้มาเที่ยวนี่จักเทื่อนะพี่น้อง มันเป็นเวทีน้ำตัวนี้เขาเอิ้น เขาสร้างใส่เวียดนามเลยพี่น้อง ย่างเข้าไปบ่อนคาสิโนพุ่นน่ะพี่น้อง หม้องเที่ยว ชมบรรยากาศไป คนหลายพี่น้อง บรรยากาศพี่น้อง เป็นช่วงมืดจ้ะพี่น้อง นี่ครับชมบรรยากาศไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิบ่ได้บรรยายอย่างหลายพี่น้อง ผู้เคยอยู่สิงคโปร์แล้วก็รู้จักเนาะพี่น้อง หม้องเที่ยวเขา สิงโตพ่นน้ำอยู่ฝั่งพุ่นไปจั่งใดเนาะนี่ โค้งไปพี่บ่ โอ้พี่น้องสิงโตพ่นน้ำ อยู่ฝั่งพุ่นเนาะพี่น้อง แต่สิข้ามไป แต่สิข้ามไปถ่ายอยู่พี่น้อง ต้องไปทางพี่ ไปพี่เอ้าเขาบ่ให้เข้าหั่น คนไปทางใด ไปทางนี้ย่างโค้งพุ่นบ่พี่น้อง ชมบรรยากาศ พี่น้อง คลิปนี้ก็จะลงมือแรงนะพี่น้องเนาะ ฝาก กดติดตามเนาะพี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจให้หนุ่มภูพานเด้อพี่น้องฮะ โดนๆก็ได้ออกมาถ่าย ในเมืองให้เบิ่งเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง มาเบิ่งเรือพี่น้องเรือ อ๋อพี่น้อง หนองยางสะพานเขาเฮ็ดสแตนเลส อย่างหรูหราอย่างงามพี่น้อง ยามคืนนี่งามครับไฟ สิงโตพ่นน้ำ อยากไปทางสิงโตพ่นน้ำอยู่พี่น้อง โค้งไปพุ่นบ่ โค้งไกลแท้พี่น้อง ฮะ นี่ครับพี่น้อง คนก็หลายอยู่ครับพี่น้อง ขั้นคำมาแห้งขี้หลาย นี่ครับพี่น้อง วันศาสตร์เขาแล้วเมื่อคืนนี่เขาจุดพลุอยู่พี่น้อง เขาแสดงอยู่เมื่อคืนนี่ นี่วันศาสตร์มีเวทีเขาเนาะพี่น้อง เวทีเขา เวทีกลางน้ำเขา โดนเราบ่ได้มานะพี่น้อง แต่เขาสั่ง ต้นเขาสั่งอยู่ โพ่นสินโตพ่นน้ำพี่น้อง ที่ได้ข้ามไปทางพุ่นแล้วนี่ ทางนั้นก็สิงซ่า สิงซ่าใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวท้ายคลิปต่อไปเบิ่ง เดี๋ยวข้ามไปฟังผลก่อนพี่น้อง อ่าสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ฝาก ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวติดตามคลิปหน้าครับขอบคุณครับ